วันนี้นะครับ วันนี้เราจะลุยตม เพื่อจะไปเถียงนานู่นครับ อยากดูไหมครับ นู่นเลยครับ แต่ตอนนี้ฝนตก ดูโคลนสิครับ ดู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  ดู ตอนนี้รอแม่ฉี่อยู่ครับ ตอนเช้าเห็นปูอยู่ครับ แต่ตอนเย็นไม่เห็นเลย นี่ครับ มีหอย หอย หอย หอยเยอะมากครับ ตอนนี้หอยเยอะมากแต่ปูไม่เห็นเลยครับ ตอนนี้เรากำลังรอแม่นะครับ เรากำลังรอแม่นะครับ รอแม่กัน ทางไปนะครับ ดูฝนตกครับ ผมต้องเอาเสื้อแขนยาวบังกับโทรศัพท์ไว้ นี่นะครับ แม่ผมออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตอนนี้แม่กำลังล้างมืออยู่
เข้าห้องน้ำมันมีผู้ใดพากันการเข้าห้องน้ำบ่
มาครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยตมกันนะครับ
ไม่ไป ไปทางอื่น
เออไปทางอื่นนะครับ
ไปทางเก่านั่นไปทางสะพาน
ไปกันเลยนะครับ นี่ครับข้อไก่ ตอนมาลุยตมอยากแรงครับ
ล้างเท้าหรือยังทันรับล้างเท้ายัง
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นปูสักตัวเอกเดียวครับ นะครับ เราจะไปกันนะครับ แม่บอกว่าเปลี่ยนเส้นทางครับ เพราะว่าเส้นทางที่เราลุยตมมาตอนมาเนี่ย มีแต่ขี้ตมนะครับ เราจะไปกันนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ บ้านผมเรียกว่าเห็ดตายเบียครับ นี่ครับ คุณน่าจะไม่เห็นซุ้มผมนะครับ แล้วก็เห็ดตายเบียอีกแล้วครับ เห็ดตายเบียตรงนี้มันเยอะนะครับ เยอะมากเลย อีกแล้วอีกแล้ว นะครับนะครับ ฮะ นี่นะครับซุ้มผมเห็ดใต้เบียอีกแล้วครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ